Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco.
Freddy! Freddy? Are you okay? Please be functional. There's the inhibitor!
โอ้โห โอเคท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขอโทษ ผมลืมเปิดไมค์ โอ้ย รู้สึกผิดมากๆเลยอะ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ เอ้ย เอ้า เอ้า กู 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 กูลงมาแล้ว โอ้ย เกม ตอนนี้รู้สึกผิดมากๆเลย คือลืมเปิดไมค์เมื่อกี้ เมื่อกี้หางตา หันไปหาไมค์ ไมค์แม่งขึ้น ไฟสีดำกระพริบกับสีแดง เปิดปิด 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 โอ้โห พอผมเห็นนี่ นี่เปิดไหมอ่ะ โอเคเริ่มนี้ เมื่อกี้คือถ้าผู้ชมรู้ไหมผมกรี๊ดกับเฟรดดี้แบบโคตรอุบาทอะไรเงี้ย ถ้าใครอ่านปากผมบอกแล้วสีหน้านะเออจะรู้ได้เลยว่าผมหวาดระแวง โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหลดโหลดอะไรโหลดผีอ่าเป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้นะครับโหลดผี ตอนนี้ล็อกซี่น่าจะไม่ทำอะไรเราแล้วนะชิกะอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ เอ อาร์ เฟดดี้ เป็นกล่องเก็บอาหารป่ะเออ น่าจะใช่ โอ้แต่เมื่อกี้เฟสแม่งโอ้โห โคตรน่ากลัว เลยก็น่าจะเป็นฉากจบ ไอ้ที่เราปราบกริสแท็บได้แล้ว วาเนซ่าก็หลุดพ้น เวทีไม่เคยเห็นเลยนะ เคยเห็นแต่เวทีใหญ่
Cassie,
เออแค่ ซี่
can you hear me? I finally have a clear signal.
Can you hear me?
Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy Party Garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
Where?
ที่ไหน
Roxy's the final node.
ล็อกซี่
You need to deactivate her.
But...
Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
เออเมื่อกี้มันแคเกอรี่มันพูดคำเดิมด้วยน้ำเสียงเดิมอันเนี้ย แปลกๆเราต้องปิดระบบล็อกซี่ ซึ่งล็อกซี่อันเนี้ยมารู้แล้วว่าเราเป็นแคสซี่ แต่เมื่อกี้แคเกอรี่มันพูดว่า help me help me ฉันอยู่ข้างล่างช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยฉันอยู่ด้านล่างมันเป็นคำพูดซ้ำนั่นเอง ตัวปลอมเออกูกูว่าใช่เดี๋ยวนะขอดูนี่ก่อนใช้ไม่ถูกใช่ไหม โอเคไม่ถูกตกใจอีก ตัวปลอมชัวร์ผมว่านะ ยังไงตัวปลอมมันใช้คำพูดเดิมด้วยน้ำเสียงเดิมอ่ะ คือคนเราแต่แบบพูดด้วยน้ำเสียงเดิมในคำเดิมนี่แบบไปๆนี่ก็ไม่ได้แต่เมื่อกี้แม่งเป๊ะเกิน นี่กูอยู่ตรงไหนของห้างนะ อืม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 โหลดอะไรอีกวะ อย่าบอกนะว่ากูต้องลงไปข้างล่างเออเริ่มเริ่มรู้สึกว่า เราอาจจะได้ลงไป <coughs> เสียงอะไรวะ Why Roxy แล้วทำไมมึงมานอนอย่างเงี้ย
Roxy.
Roxy
Cassie.
แคสซี่แคสซี่
Cassie.
ต้อนรับกลับ
Welcome back, Cassie.
You remember me?
Your special day. I remember
วันที่ดี
your special day.
เ
Do you still like carrot cake?
นายชอบ เค้ก
It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the eleventh. I remember because you are number one.
เดือนที่หนึ่ง
Twice. Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.
คิดว่ารอบนี้เพื่อนเธอจะมา โอ้โหไม่อยากทำเลยกู ไม่อยากทำเลยอ๋อ ไม่อยากทำเลย ล็อกซี่ ขอโทษ เกกอรี่เอ้ย กู ผมว่าแล้วตัวปลอมอ่ะแต่แต่แต่คือกูรู้แล้วไงว่าตัวปลอมแต่ คือผมคิดว่ามันตัวปลอมอ่ะแต่ ขอโทษแคสซี่แม่ขอโทษล็อกซี่
Cassie?
แคสซี่
What are you doing?
เธอจะทำอะไร โอ้ ขอโทษล็อกซี่ โอ้
So sorry.
I love carrot cake.
ฉันฉันขอโทษ
Happy birthday, Cassie.
Roxy,
ล็อกซี่
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
So sorry.
ฉันขอโทษ โอ้ ไอ้ไกเกอรี่เอ้ย โอ้ โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ช็อต feel มากคือ อือหือ คือผมก็โอ้ ตกใจ ช่างไม่ <laughs> คือไม่อ่าน ตอนนี้ช็อต feel คือคือถือผมจะไม่ได้เล่นก็เถอะแต่กูรู้ว่าว่าด้านล่างนี่มีอะไร เบิร์นแท็บกับบ๊อบ โอ้โห ไม่รู้ว่าอะไร Security บี เอส โอ้ย โอ้ร้องไห้ ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรแคสซี่ ช่วงเวลาร้ายๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เอง เฮ้ยแกงกะหรี่เอ้ย หนึ่งตัวปลอมใช่ไหมบอกกูที อือหือ เพื่อความจริงใช่ไหม ในแกงกะหรี่มันมาทำอะไรด้านล่างวะ เพลงมีไหมวะ โอ้โหเพลง มันตัวปลอมอยู่โอ้ยวาบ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 โอ้ยโอ้ยข้าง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 รีตัวนี้ แล้วผมเชื่อเลยมันตัวปลอมอะแกงกะหรี่ เฮงมันไม่ใช่ตัวจริงหรอกแล้วมันมีฉากจบไหนบ้างที่แกงกะหรี่มึงมาติดอยู่ด้านล่างไม่มี มันก็ไม่มีฉากจบที่ต้องมาติดอยู่ด้านล่างเนี่ยมันไม่มี มีแค่มันจากการ burn trap กับบล็อกแค่นั้นแล้วก็ออกไปได้ โอ้แม่เจ้า โอ้มันพังขนาดนี้เลย ดูโอ้แม่ ใจหนึ่งก็อยากไปหาระเบิดแท็บ เราต้องมาทางนี้ โอ้ย โอ้ลงไปแล้วผมอีกอือ ตายแน่เลย คำถามก็คือลงไปแล้วกูจะได้กลับขึ้นมาไหม ผมคิดว่าการที่จะกลับมาเนี่ยเรื่องยากเลย เออฟิพิซซ่านี่แม่เนี่ยพิซซ่าเพกนี่แม่งก็ลึกเนาะ ใส่หน้ากากไม่ได้ซะด้วยกู มันตัวอยู่ในอะไรเนี่ย Dark Deception อ่ะ โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย น้ำอะไรวะพี่โอ้ย
No! No, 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 no.
โอ้ยตกใจ
Come on!
โอ้ไม่ไม่ไม่
Stupid flashlights!
Stupid fan โอ้โห เรียบร้อยไม่มีไฟฉาย เอ้ยลำบากลำบน มีอะไรไหมรอบๆเดี๋ยวลองหาดูนะ คือถ้าถ้ำนี้ถล่มขึ้นมาทับพวกทับกูขึ้นมานี่โอ้โหเรียบร้อยเลย ปิดเอ๊ะอะไร ปิดตำนานแคสซี่ แคสซี่ผู้ช่วยแกงเกอรี่ แฟโทเคนมันคืออะไร มันทำอะไรได้ นั่นก็คือคำถาม ตอนนี้ผมดูอยู่ว่ามันจะมีของไหม คือทางเนี่ยมั่นใจมันต้องมีของ แต่ปัญหาคือกูใส่หน้ากากไม่ได้ไงก็นี่ไง ใส่หน้ากากไม่ได้บวกมืด แฟโทกิต แฮมทำทำทำเอ้ยมีไหมโอ้ยอย่าไกลมันตกแหละกระตุก มีอย่างไรอ่ะ ไม่มีมั้งไปเฮอรี่มึงลงไปได้ไงลึกขนาดนี้ตัวปลอมกูว่านะคือตอนนี้คำว่าตัวปลอมเนี่ยเต็มหัวสมองกูหมดแล้วอะไรวะอ๋อยังมีอีกอันสายอะไรอะบ๊อบเหรอเห็นสายอะไรยาวๆแล้วอยู่ด้านล่างนี่รู้สึกโอ้แฟร์โทเค็นอีกแล้วได้กี่อันแล้วเนี่ยสี่อันโอ้โหเอามาทำอะไรเยอะแยะเรามีอยู่สี่อันเอามาทำอะไรเยอะแยะเสียงอะไรวะฟืดฟืดฟืดอ่ะอันนี้แฟร์โทเค็นอีกอันโอ้โหเยอะชิบเป็นอ่ะห้าละแม่เจ้าเอาอะไรมาเยอะแยะบ๊อบใช่ไหมมือสายคือที่อะไรวะจำไม่ได้
I am a candy cadet.
ฉันฉันชอบแคนดี้
Come get your candy here. I have candy all day,
ฉันมีแคนดี้
every day, day, candy,
ทุกวัน ทุกวันแคนดี้แคนดี้
candy, candy, candy.
มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้อะเดี๋ยวนะ
Now I will tell you a story
ต่อ เลย
about a mother and a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement. The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep. One day, the monster stopped prowling and instead listened and learned the lullaby. The next day when mother went out to find food, the monster sang the lullaby from the basement. The little boy heard the lullaby and opened the door.
ก็คือมีสัตว์ประหลาดพ่อแม่เนี่ยร้องเพลงให้เด็กฟังให้ลูกฟังและสัตว์ประหลาดมันก็เลียนแบบเสียงของพ่อแม่ที่ร้องเพลงและเด็กคนนั้นก็เปิดประตูใช่หรือเปล่ามันใช่ไหมใช่อย่างที่กูคิดหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าที่มันบอกมาเนี่ยอาจจะเป็นจริงก็ได้ ที่เราจะช่วยแกกอรี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่แกกอรี่อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มันว่า และสัตว์ประหลาดล่างเป็นไงวะ ล่างสูงใหญ่
Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven.
คุ้นๆนะตรงเนี้ย เบอร์แถบฮัลโหลโอ้ เบิร์นแถบฮัลโหลอยู่ไหมแต่เบิร์นแถบมันจะอยู่ชั้นบนกว่านี้หรือเปล่าไม่ลงลึก เออลึกก็ถูกละ เยสเซอร์ อุ้ยตกใจ ไปได้ไหม ของอีกแล้ว อะไรอะ ผมไม่แฟนโทเค็นให้ให้ให้ได้ ครับอืม ฉากจบ ปลอม คือไอ้เป็นกระดาษเนี่ยผมคิดว่าฉากจบปลอม อันนี้ปลอมอันนี้ก็ปลอม เออ ตรงนี้ทำให้มันดูอลังการเลย มันลึกอีกล่ะโอ้โหมันจะลึกถึงไหนเนี่ย แกงกะรี่มันหายใจออกอะไรวะ คือลึกขนาดนี้นี่คนปกตินี่อยู่แทบไม่ได้ และมันแกงกะรี่จริงขึ้นมานี่ตกใจเลย ไม่ใช่หรอก อืม ลึกขนาดนี้กูว่ากูไม่ได้กลับขึ้นไปเลย อ่า มาทำนี้ก่อนดีกว่า สาย อืมก็ทำมันเยอะสุดอยู่ ทำมันเยอะสุดก่อน อ่ะได้ละ รถไม่ไปวัด กระเป๋าแกลเลอรี่ แต่แกลเลอรี่เราไม่มีกระเป๋านะ เออ กูว่าแบ็คบอนนี่อยู่ในนี้ชัวร์ดูสีดิ ดำดำเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยเออใช่ นี่ อ่ะโอเคไป แกลเลอรี่มาช่วยแล้ว เหรอ อุ้ยอุ้ย เออ โอ้ โอ้เรียบร้อย ปูนเลยเหรอ
Gregory! Gregory! You okay?
มึงโดนขังขนาดนี้เลยเหรอ เป็นปูนเลย ไม่ใช่ละผมคิดว่านะ โอ้โห มือแบบนี้ใครจะเชื่อเลยครับว่าคือแกเกอรี่
You saved me.
เธอช่วย ฉัน
You saved me.
เธอช่วยฉัน
Gregory?
แกเกอรี่ โอ้ ฉันฉันแกเกอรี่
I'm Gregory.
โอ้โห
You're not Gregory.
แกไม่ใช่แกเกอรี่
What are you?
นี่ตัวอะไร ฉัน ฉัน แกเกอรี่ โอ้ โอ้ย เอ้า มาไงเนี่ย เอ้าเอ้า เมื่อกี้ตัวอะไรวะเห็นไหมแบบ โอ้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 ล็อกซี่กูตายกูว่า
Cassie, can you hear me?
แคสซี่
Gregory?
นี่ฉันเอง
Is that really you?
แฮร์รี่
I mean, really you.
I've been trying to reach you all night. I'm not at the pizza place.
ฉันไม่ได้อยู่ในพิซซ่าเพกอ้าว
Something's trying to trick you.
You're a bit late.
แล้วฉันจะรู้ได้ไง
Thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Is there another option?
ยังรู้ได้ว่าในตัว จริง
You need to get out of there now.
นายต้องรีบเธอต้อง
How?
รีบยังไง
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
เธอต้องฟังฉัน โอ้โห ล็อกซี่กูตาย โอ้ โอ้ โอ้ย วิ่ง
Run!
โอ้ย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 ทางไหนวะ
Go right!
ไรโอเค วายวายวายเหนื่อย
It's right behind you!
เออเออเออมันเหนื่อยมันเหนื่อยเออเออ
Keep going! Go right! Right!
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ไปเร็ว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 เออ
Almost there!
เร็ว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  โอ้ยโอ้โหกูตาย กูตายโอ้ย โอเคห้ามดิ โอ้โอ้ เร็ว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  โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่นะโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โห
Cassie,
แคซี่
it's me.
นี่ฉันเอง
I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex.
เธอไม่ควรไปที่ พิซซ่าเพจ
That thing in the sinkhole tricked you.
มัน หลอกเธอ
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time.
แล้วไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันยังอยู่ด้านล่างนานแล้ว เอ้า
The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security.
เธอ
Now it's free.
เธอปิดระบบรักษา ความปลอดภัย
It's not your fault.
อ้าว
I know you did it for me. To save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
ฉันขอโทษ
Gregory?
เกรี่ ไม่ โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ ซาว skip skip ทำไม อย่าบอกนะ อ้าว แป๊บหนึ่ง โอ้โห แล้วทำไมกระตุกอะโอ้ย กระตุก กระตุก สรุปคือเราโดนหลอกมาตลอด ผมก็ว่าอยู่ มันจะตัวจริงได้ไงวะ เออ ไอหินกระตุกอันนี้ เออ เอา เอาให้ชินตาไปนะ เออ ผมก็เห็นมันกระตุกเนี่ย ก็คือเราโดนหลอก ไอตัวนะที่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดเดียวกับที่ไอหุ่นแคนดี้มันพูด มันหลอก มันแปลเสียงแล้วก็หลอกเรา แล้วเมื่อกี้คือคำพูดคือชัดฉันแกกอรี่แบบอ่ะอ่ะอ่ะแกกอรี่คือคำพูดเดียวกับที่เฟรดดี้พูด แล้วมันเอาคำพูดนี้มาจากไหนวะ เออ และคือแคสซี่กูตาย ล็อกซี่ อ่ะ ล็อกซี่กูตาย เฟรดดี้ เฟรดดี้อยู่กับแกกอรี่ แต่อยู่กับแค่เป็นหัว มอนตี้ตาย สรุปคือภาคนี้ก็หุ่นสองตัวตายก็คือ ล็อกซี่กับมอนตี้ อ่ะ ไอ้ล็อกซี่ตายชัวร์เออ และคือหุ่นตัวนี้คือมัน มันไม่ มันเป็นเอนโดเลย สรุปคือที่เราทำมาทั้งหมดคือเราโดนหลอก โอ้โห บีบหัวใจกูชิบหาย แล้วเมื่อกี้แกลเลอรี่ตัวจริงอ่ะ เออ บอกเรา และคือเราไปปิดระบบรักษาความปลอดภัย ก็คือไอ้ระบบที่แบ็คบอนนี่มันอยู่นั่นแหละ เออ เราไปปิด เราไปปิดระบบ สรุปคือเราก็เบียดฆ่าตัวเอง เราไปปิดระบบมัน เออ และคือแคลรี่มันพูดว่าคือมันอยู่ด้านล่างนานแล้ว
Cassie.
แคสซี่ วัด ทำไม อ้าว ตัด ตัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ตัดจบอย่างนี้เลยกู สรุปคือเราโดนหลอกใช้นั่นเองเออและแกงรี่ตอนสุดท้ายก็มาช่วยเราคือ คือถ้าจะกลับขึ้นไปอ่ะคงยากอ่ะคือมันช่วยไม่ได้แล้วไงเออ เราไปปิดระบบความรักษา ปิดระบบรักษาความปลอดภัยไปแล้วอ่ะ ในตัวนี้คือก็หลุด น่าจะหลุดออกมาได้ ดูทรงในตัวนี้น่าจะฉลาดนะเออ สรุปคือบ๊อบ อันนี้บ๊อบน่าจะไม่ถูกจัดการเบิร์นแท็บก็น่าจะอยู่ในตู้เหมือนเดิม โอ้โห โอเคท่านผู้ชมก็ part นี้จบไปแล้ว เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยว ต้องมาตามเก็บอะไรอีก ในนี้มันต้องมีอะไรที่กูพลาดอะไร สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนบาย